นี่คือนครหลวง Vientiane ในตอนแลงๆอยู่ที่เดินธาตุหลวง วันนี้เราจะพามาเบิ่งกิจกรรมยามแลงของประชาชนชาวนครหลวง Vientiane เรามาเบิ่งบรรยากาศในปี สองพันยี่สิบสอง มันสิเป็นแนวใดจอกเท่าใดนี่ มีขายน้ำมะพร้าวบริการถึงที่
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เดินธาตุหลวง เพื่อไปเบิ่งภาพบรรยากาศตอนแลงๆเบิ่งกิจกรรมยามแลงของชาวนครหลวง Vientiane ว่าเขาเจ้าเฮ็ดกิจกรรมหยังแหน่อยู่ที่เดินธาตุหลวง และเราก็สิไปออกกำลังกายคือกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่แถวๆธาตุหลวงสแควร์หรือว่าสี่แยกไฟแดงธาตุหลวง เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนี่แม่นตอนนี้เวลาห้าโมงแลง เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังเลิกเวียก เบิ่งสภาพการสัญจรอยู่ในท้องถนนอยู่ที่นครหลวง Vientiane ตอนนี้ ตอนแลงหรือว่าตอนเช้าตอนไปเวียกตอนเลิกเวียกนี่ถือว่ามีรถเป็นจำนวนหลายออกมา
ถ้าอยากรู้ว่าอยู่ที่นครหลวง Vientiane รถหลายปานใดให้เบิ่งคลิปนี้ อันนี้แม่นชั่วโมงเลิกเวียกของพ่อแม่ประชาชนชาวนครหลวง Vientiane อันนี้เราอยู่ที่จุดสี่แยกไฟแดงธาตุหลวง รถหลายขนาดเลยเด้นี่ ปลาหมึก นี่คือนครหลวง Vientiane ในตอนแลงๆอยู่ที่เดินธาตุหลวง วันนี้เราจะพามาเบิ่งกิจกรรมยามแลงของประชาชนชาวนครหลวง Vientiane อยู่ที่เดินธาตุหลวง ในปี สองพันยี่สิบสอง เรามาเบิ่งบรรยากาศว่าจะเป็นแนวใดยังคึกคื้นคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้อยู่ที่นครหลวง Vientiane ได้เปิดเบิดทุกอย่างแล้ว ยกเว้นร้านบันเทิงคาราโอเกะเท่านั้นเนาะสำหรับสำหรับกิจกรรมอื่นๆ การเล่นกีฬากลางแจ้งในร่มบ่หรือว่าการค้าขายเดี๋ยวนี้มันเปิดเบิดแล้วเรามาเบิ่งบรรยากาศในปี สองพันยี่สิบสอง ว่าสิเป็นแนวใดอันนี้แม่นบริเวณด้านหน้าสภาแห่งชาติห้าโมงแลงคนเริ่มทยอยทยอยมาออกกำลังกายแล้ว รถใหญ่สามารถจอดได้กลางเดินนี้เลย รถจักรก็สามารถจอดได้ตามแคมเดินคือกันอยู่ที่เดินธาตุหลวงนี่ ตอนแลงๆจะมีคนมาย่างมาแล่นขี่รถถีบหยังหลาย และตอนค่ำๆจะมีทีมงานหนึ่งที่มาเต้นแอโรบิก นี่คือรัฐวิสาหกิจน้ำประปานครหลวง Vientiane ช่วงเวลาห้าโมงแลงคนกำลังเลิกเวียกเบิ่งรถเที่ยวทางอยู่ที่นครหลวง Vientiane นี่หลายขนาดเลยอันนี้แม่นแถววงเวียน สี่ร้อยห้าสิบ ปีพาพามาเบิ่งทางนี้หน่อยหนึ่งสวนสาธารณะไชเศรษฐา อันนี้คือสวนสาธารณะ อยู่ทางข้างเดินทัดหลวงนั่นเอง ด้านนี้ก็เป็นสภาแห่งชาติ เดิน That Luang แล้วก็ข้างๆเลยสวนสาธารณะแห่งนี้ สามารถมานั่งเล่นมามาแล่นหัดกายอยู่นี่ก็ได้ กว้างได้โอ้ยาวไปฮอดละ ติดกับตลาดของกินสุกกลางคืน ทีมงานเต้นแอโรบิกกำลังมาตั้งตู้เลย รอถ่าสมาชิกมาร่วมงานร่วมทีม ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสอง อากาศเริ่มร้อนแล้วได้อยู่ที่นครหลวง Vientiane
โอ้ยเดินก็ไปได้ยังตายละ
ลิ้นเลยลิ้นเลย
สามแล้วก็ยังมาสามแล้ว
อ่ะโดนๆเอาออกคลิป มีรถมาขายน้ำหลายๆ เสากล้วยลิ้นจี่ เต้าหู้ คือว่ามาหัดกายแล้วก็ซื้อน้ำกินนี่เลย ขายหมากไม้ก็มี
ถ้าเป็นตำรวจว่ะ
ยัง ขายขนมมา โอ้ห่านเน็ตโรแมนติกขนาดเลย มังกรแตงกวาลาว ห่านขายน้ำให้บริการแก่นักกีฬาเนาะอันนี้ แล่นเมื่อยแล้วก็มาซื้อน้ำกินอยู่นี่ได้
ไปเลย ให้เลยเลยเนาะโอ่งเนาะ ดาวเวียดเขากล้าไม่ดิมันหนักน้ำเปิดเอาเงินให้แสนบาทเป็นคนมา
ที่ว่าช่วงนี้อยู่ที่ประเทศลาว ได้เปิดสอนเปิดการเรียนการสอนแล้วได้ ซึ่งว่าเพิ่นเริ่มต้นในเดือนสองนี่เอง เดือนกุมภาพันธ์นี่เองหาก็เริ่มต้นเปิดการเรียนการสอน ถือว่านักเรียนได้ไปเรียนอยู่โรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้เรียนออนไลน์ละ มะขามหวานอะโวคาโด เผือกเนาะนี่ มายังกันนี่ หมากนอดอันนี้
นอนบางแห้ว
แหว
ของห้างเสียงพวง
แหวมาแต่เชียงขวางหวะ
โดย
โอ้ดอกจานกำลังบาน เห็นดอกจานและคิดฮอดตอนยังเป็นเด็กน้อย อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา คนมาขี่รถถีบก็มี
ใส่ชุดนักเรียนดิใส่ผ่านไป โอ้ยมันสิวมันลมเว้ย จะตีลมแม่ตีตีตีโมเป็น จะตีโมเอสนะแน่
กินน้ำกันเนาะ มีคนจองแล้ววะนี่ หรือว่าเอาไว้ขายเลยวะนี่ กินน้ำกันเนาะหิวน้ำ สิบพันวะ หอพิพิธภัณฑ์ป้องกันความสงบ แถวบริเวณบ้านโพนเค็ง ตอนนี้กำลังลงคอยโพนเค็ง อยู่บอนจุดสี่แยกโพนเค็งนี่จะมี สี่แยกไฟแดงจะเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วก็มี รถติดหลายขนาดรถหลายได้แถวนี้ แถวนี้ก็มี ร้านอาหารที่ขายตามแคมทาง เป็นปิ้งลูกชิ้นเป็น ไข่ลูกตำบักหุ่ง อยู่หน้าวัดนี่เอง วัดโพนเค็ง มีเป็ด คือว่าอยู่แถวโพนเค็งนี่สองฝากทาง ตอนแลงๆมานี่คึกคืนดีขนาดเลย แต่ละเฮือนเนี่ยก็เจ้าจะเฮ็ดเป็น ร้านขายเครื่องหมดเลย บ่ขายอาหารก็ขายเครื่องใช้แบบนี้ อยู่นี่ก็มีตลาด ตลาดขายอาหารขายผักขายหยังตลาดน้อย อันนี้แม่นสภาพการจราจรอยู่ที่นครหลวง Vientiane ตอนแลงๆอยู่แถว สี่แยกไฟแดงโพนเค็ง รถหลายคัก